โอ้โห อาร์ต พศุตม์ นอนมองเงินด้วยรอยยิ้มสุดฟินสุดภูมิใจไม่อายทำกิน มีเงินจุนเจือตัวเองทีมงาน ต้องบอกว่าธุรกิจคุณยายหมูกรอบของนักแสดงหนุ่ม อาร์ต พศุตม์ บานแย้ม นั้น สุดปังแบบเกินต้านไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะนอกจากมีรายได้จากงานในวงการบันเทิงแล้ว ธุรกิจขายหมูกรอบของเจ้าตัวก็สร้างเม็ดเงินให้กับนักแสดงหนุ่มได้ไม่น้อย แอฟ ทักษอร สูญเสียคุณพ่อสุดที่รักคนบันเทิงแฟนๆแห่อาลัยพร้อมส่งกำลังใจแน่น หวานฉ่ำ ไผ่-น้ำตาล อวดโหมดสวีทฉลองครบรอบรัก สิบเอ็ด ปี บอลกฤษณะ โพสต์ถึงลูกสาวหลัง อุ้มบอกชัดไม่รีโนเวทบ้านเก่า ล่าสุด วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มอาร์ตก็ได้ออกมาโพสต์อวดสตาแกรม อวดเงินสดกองโตที่มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามีมากกว่า ห้า หลัก พร้อมกับอีกภาพที่เจ้าตัวนอนมองกองเงินด้วยรอยยิ้มสุดฟิน พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า บางคนอายทำมาหากินติดชีวิตหรูหราแคร์สายตาคนอื่นมอง สำหรับผม งานหนักบวกขยันบวกไม่แคร์ว่าใครมองยังไงบวกไม่ติดหรูหราไม่ได้ทำให้ใครตายคุณชายหมูกรอบ มีแต่ได้มากหรือได้น้อยแต่รายได้ตรงนี้สามารถจุนเจือผมและทีมงานเราได้อีกหลายครอบครัว ผมจะทำต่อไปจนกว่าจะไม่มีคนสนับสนุนและพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆให้สินค้าเราอร่อยและได้มาตรฐาน ซึ่งหลังจากที่หนุ่มอาร์ตได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆ ต่างมาคอมเมนต์ชื่นชมและต่างเห็นด้วยกับแนวคิด ทัศนคติของนักแสดงหนุ่มกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว